จะบอกว่าหล่อมาก อีกหนึ่งค่ะนะ อ่ะไปดูใกล้ๆใกล้ๆ จบไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียว เราดูแบบคล้ายๆกันอีกแล้วนะคะ ด้านหลังก็แน่นอนว่าเขาเป็น 6610S นะคะ อีกหนึ่งคันแน่นอนว่าเขาเป็นคาราโร่และเป็น 12.424 นะคะ เป็นยางเดิมกระทะเดิม ซึ่งยางไม่ค่อยหล่อ แต่ว่าหล่อตรงที่เขาเป็นเครื่อง Power Star และเป็นปั๊มเฮดและแน่นอนว่าเป็น ID เหลี่ยมนะคะ 6610S แบบนี้แน่นอนว่าเขาต้องเป็นเกียร์กลาง คันนี้ไม่ได้มีท็อกมานะคะ แต่พิเศษคือ เขาเป็นท้ายใหญ่นะคะ ส่วนด้านหลังเป็นยางบางแต่ดอกโอ้โห สวยมาก 13.638 นะคะ กระทะสวยเลยนะเนี่ย มีหลังคามาพร้อมนะคะ แต่พร้อมแบบนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องนะคะว่าเป็นยังไง คันนี้นะคะมีตัวจ้ำตูดมาแต่ขอลากท้ายมาไม่ได้ครบ และก็อีกครั้งหนึ่ง กระบอกช่วยยก 10S นะคะ ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ที่จะมีมากับตัวรถ สีเดิมของเขาที่เห็นคือหล่อใช้ได้เลยนะคะ ชั่วโมงของการทำงานเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนิดนึงว่าเป็นยังไงอย่างที่เห็นนี่ด้านข้างนะคะ เขาเป็นpower ในไฮดรอลิกเรียบร้อยแล้วนะคะที่เขาเรียกว่าท้าย 40 หรือกองไฮดรอลิกใหญ่นั่นเอง ตัวชั่วโมงนะคะ คันนี้นะ เห็นกันไม่ค่อยชัด เพราะว่าตอนนี้แสงอาจจะสว่างนิดนึงนะคะ 2,653 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าว่า S แบบนี้คาราโร่แบบนี้ ภายนอกอาจจะไม่ค่อยฉ่ำค่ะแต่ชั่วโมงคือแค่ 2,000 เนี่ย เขาเป็นยังไง ตามกันเลยค่ะ อีกหนึ่งคันนะคะ Super S อีกหนึ่งคันนะคะ แน่นอนว่าคันหน้าคาราโร่และไอเทมเป็นฟอร์เชงหรือว่าเกียร์กระปุกเกียร์กลางของเรานะคะ พิมพ์นิยมแน่นอนว่าเป็นปั๊มเฮดและเครื่อง Power Star และเป็นตัว ID 40 นะคะ เนื่องจากเป็น S นะคะคำว่าเกียร์ก็จะไม่เจอ FA FB แต่หน้าต่างจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะคันนี้จะไม่ได้มี torque แต่พิเศษคือ เป็นเรียกว่ารุ่นท้ายใหญ่ท้าย 40 นะคะ ซึ่งเอาไปดูกันได้ว่าท้าย 40 ยังไง เดี๋ยวใครรู้บ้างเม้นต์มันนิดนึงก่อนไปนี่ ไฟมาพร้อมอะไรพร้อมนะคะ นี่ค่ะที่เรียกว่าท้าย 40 เห็นอะไรไหม ตรงนี้จะไม่มีเหมือนกับตัวที่เป็นท้าย 10 ทั่วไปที่เป็นโรเตอร์นะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครรู้บ้าง ใช่ให้power ในไฮดรอลิกหรือเปล่า ใครรู้แล้วเม้นต์กันมานิดนึงนะคะ เรามาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะคะ อีกหนึ่งคัน ที่แบบหล่อคันนี้บอกว่าหล่อมาก อีกหนึ่งค่ะนะ อ่ะไปดูใกล้ๆใกล้ๆ ฉันหาควันไม่เจอกันเลยทีเดียวนะคะ ด้วย 6610S ท้ายใหญ่นะคันนี้นะคะ ยางด้านหน้าน่ะไม่หล่อแต่ข้างหลังอาจจะบางแบบกึ่งกลางแต่ใช้ได้และสวยด้วย สีดำๆของเขาพอได้เลยนะคะคันนี้ ไฟอะไรพร้อม เดี๋ยวจะให้น้องเขาลองวิดีโอนิดนึง วิดีโอได้ไหมวิดีโอ เรียกได้ว่าโอ้เดี๋ยวแป๊บนะคะเรียกได้ว่าให้ดูก่อน เลิศหรูอลังการไฮดรอลิกกันสักนิด ให้ดูไฮดรอลิกกันก่อนนะคะ ขึ้นลงใส่ไล ต้องเรียนว่าอันนี้คือเป็นตามสภาพนี่คือเริ่มเช็คระบบก่อนนะคะแต่ก่อนออกจริงๆนะคะเขาจะต้องเอาผ่าน3หรือว่าผ่าน7นะคะมาลองเลยนะคะว่าไฮดรอลิกได้ปกตินะคะอย่าง PTO ที่เห็นก็คือใช้ได้นะคะรั่วซึมต้องมีการเก็บให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ระบบเกียร์นะคะคือเราต้องมีการทดลองทั้งหมดนะคะไม่ว่าเดินหน้าหรือถอยหลังเนาะทั้งหมดอย่าง8x2แบบนี้เขาลองทุกเกียร์นะคะแน่นอนว่าส่งเขาก็คือต้องเช็คให้นะคะพวงมาลัยเช่นเดียวกันนะคะมีการ test ก่อนนะอย่างเพิ่มเติมก็อย่างค่าคันนี้อาจจะเป็นการตีแรกยาง หรือโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หรือว่าแบบจะทำสีไหมก็ไม่จำเป็นเนาะหรือแบบมีใบมีดไหมห่างไหมนะคะตระกูลพวกนี้เดี๋ยวให้ดูถามว่าทำไมบางครั้งเรามีการถ่ายว่า ถอยหลังเป็นยังไงเพราะอยากให้รู้ว่าระบบทุกระบบคือใช้งานได้ปกตินะคะ เรียกได้ว่าเป็นเดิมๆที่แบบ หล่อจริง ไฟคันนี้ก็เริ่มพร้อมแล้วนะคะแค่พร้อมรอคนมา คนรู้ใจมาเท่านั้นโอ้โห ไว้อีกแล้ว90แรงม้าแบบนี้นะคะด้วยท้าย40ด้วย หล่อมากอ่ะไปมาเลยครับไป โอ้ เขาเชงเก่งไปมากเลยอ่ะ เรียกได้ว่าถอยหลังไปเลยถอยหลังไปเลย ให้ไปดูนะคะ S อีกหนึ่งคันด้วย 2,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นคือเครื่องดีมาก คือเครื่องดีแบบดีจริงดีจริงไม่ดีจริงต้องมาลองนะคะที่ช.ด่านช้างนะนู่นเลยแบบป้ายเหลืองๆใหญ่ๆด้านหน้าครับผม เป็นไงบ้างคะรอๆแบบนี้นะคะ 2,000 กว่าชั่วโมงแล้วเป็นท้ายใหญ่ 6610S คาน่าคาราโลเกียร์กลางนะคะต้องมาลองกันแล้วนะคะแล้วก็ฝากพวกเราด้วยนะคะช.ด่านช้างนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok หรือ IG นะคะถ้าอยากจะฟังเสียงเครื่องอีกรอบ rerun เข้าไปได้เลยนะคะใน YouTube ยังไงก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะคลิปจากช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะส่วนบอกว่า ตอนนี้เราเห็นแต่รูปภาพที่เคลื่อนไหวอยากเจอที่เคลื่อนใจเข้าไปใน Facebook นะคะขายรถไถขีดช.ด่านช้างกรุ๊ป Facebook Fanpage นะคะส่วนเพจอะไรจะเป็นช.ด่านช้างขายอะไหล่รถไถฟอร์ดและเครื่องอัดฟางนะคะย้ำกันนิดนึงเราอยากให้มาหานะคะเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวอยู่แค่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเท่านั้นละค่ะฝาก S อีกหนึ่งคัน S ท้ายใหญ่ 40 แบบนี้ ชั่วโมงน้อยๆแบบนี้มาลองกันได้นะคะแล้วก็ฝากไปเป็นเขาเรียกคู่อีกคันหนึ่งนะคะเพื่อช่วยโกยเงินโกยทองวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ